เฮ็ดหยังนี่
หน่อไม้กับคะน้า หมูสด เอ้ย ไม่ใช่ หมูชิ้น หมูชิ้น โอเค แบบนี้
หมูชิ้นกับหยัง
หมูชิ้นกับคะน้า นี่นะ หน่อไม้กับคะน้า
เอาหยังก่อน
อันนี้ใส่ก่อนตัว ไม่ได้ น้ำมันก็จะใส่อันนี้นะ หน่อไม้ หน่อไม้ใส่ก่อน อันนี้ใส่ทีหลัง
พอบ่
พอ พอ ไลฟ์สดเด้อ บ่แม่นไข่เจียว อันนี้เหรอ
เอา เอา หันมาเบิ่งไข่แน่ ไข่ไหม้แล้วเออ แซวมาเบิ่งแน่ไข่นั่น เอากับข้าว กับข้าว มาเบิ่งกับข้าวนำแน่ เร็วพ่อค้า คะน้านำเด้อ ใส่คะน้ามาได้เลยลูกค้า ลูกค้าซอยพ่อค้าแน่ อย่าลืมปรุงเด้
โอ้ย ซดน้ำตัว
ไข่ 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 ไข่
เฮ้ย
ใส่กะเพราอยู่บ่ไง กะเพราบ่ใส่หรอกเนาะ
อ๋อ พู้น คนทอดไข่ใหม่ เท่ขนาด เอาถ้วยมาใส่ เฮ็ดให้มันคือหน้าตาแน่แหม
เอาล่ะ
ถ้วยข้าวนี่น้อยโพด
ส่ำนั่นล่ะ จะได้คือ เนี่ย ไข่ออกว่าหั่น เอามาใส่น้ำเนี่ย
เอามาโชว์แน่
กินข้าวเด้อ
ลูกค้าครับ เอากินอะไรครับผม
เนี่ย ของหวานนี่กับข้าวผัดแซ่บแซ่บเลยนี่ มีไข่ดาว
กินให้เบิ่งแน่ แซ่บนะ
เออ นี่แหละ เนี่ย
กิน กิน
เดี๋ยว เดี๋ยว
VIP ถ้วยนี้จักบาท
ตัวนี้ประมาณ
40 บาท
40 บาท
มีไข่ด้วย
45 มีไข่ดาวด้วย เพิ่มอีก 5 บาท
ไข่ไง
นี่นะ ข้าวผัดสุดยอดเลย คน มีหมู มีหมู มีไข่
นั่งสัมภาษณ์คือเนาะ
นี่แหละ
ปานร้านอาหารใหญ่พุ้นเด้ ว่ายายติล่ะ
คำนี้ไง คำซ้ำนี่ล่ะ
เขาเห็นแข้ววองเมิด <laughs> บายบายแน่ บายบายผู้ชม ไปกินข้าวก่อนเด้อ
กินข้าวเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า